ทุกท่านทุกคนที่เดินทางมาร่วมบุญร่วมกุศล เดินทางมาร่วมสร้างบารมี นะขอเรียนเชิญได้เลยนะจ๊ะ ท่านใดเดินทางมาถึงแล้ว นะอย่าโอ้เอ้ลังเลใจเพราะวันเวลาไม่คอยท่ากาลเวลาไม่คอยใคร เรือเมล์และรถไฟก็ต้องไปตามกาลเวลา เมื่อเรามาถึงแล้วกองบุญไหนที่เราสะดวกที่เราจะทำ เราก็ทำได้เลย หรือว่าท่านใดจะทำบุญในด้านของผงผ้าสามสี ช่อฟ้าบารดาหางหงส์ ดำรงไว้ในทางพระพุทธศาสนา ซึ่งถือว่าเป็นวัสดุอุปกรณ์ที่สำคัญในการที่จะได้ติดหน้าบานอุโบสถเป็นช่อเอกแล้ว เป็นช่อเอกแล้วคุณพ่อคุณแม่ท่านใด ที่จะร่วมบุญพี่ชายพี่สาวน้องชายน้องสาวท่านใด คณะศรัทธาท่านใดที่จะร่วมบุญ ขอเรียนเชิญได้เลยนะครับซึ่งเราจะมีคณะกรรมการ คอยอำนวยความสะดวก ให้กับทุกท่านทุกคนที่เดินทางมาร่วมบุญร่วมกุศลกัน ตามกำลังศรัทธาปสาทะ ตามที่ท่านตั้งจิตตั้งใจซึ่งจะได้ผูกผ้าแพร สามสี ผูกผ้าแพรสามสี ให้ท่านได้อธิษฐานจิตอธิษฐานใจ ตามที่เราปรารถนา ตามที่เราเจตจำนงประสงค์เอาไว้ นอกจากนี้พี่น้องท่านใดจะทำบุญเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง อังเปาหลวงพ่อปู่เจ้าโบสถวัดโกกกากนะบางคนบางท่านฟังได้ยินเสียงมาแต่ไกล ฝ่ายประชาสัมพันธ์ บอกว่าทำบุญ200 บาท ก็ด้วย ได้บุญสร้างอุโบสถด้วย ก็อย่าลืมนะครับไปติดต่อสอบถามได้กับแผนกอังเปาหลวงพ่อปู่วัดในการคอยแนะนำให้ท่าน คอยแนะนำให้ท่านซึ่งมีหลายคนหลายท่านนั้นอาจจะ ซื้อหรือว่าบูชาหลายๆใบก็ได้ ก็ไม่เป็นไรแล้วแต่ความสะดวกของเรา นอกจากนี้พี่น้องท่านใดอยากร่วมบุญ ในด้านของทำบุญลงศพแก่ผู้ยากไร้ เพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาเสริมบารมีให้กับเรา และเป็นการช่วยเหลือเกื้อหนุน
สวยมาก
ให้บุคคลที่
สวยเลยเนาะพ่อใหญ่
เมื่อละจากโลกนี้ไปแล้ว
อหย่างมางามกระดอกกระเดียดแท้
เขาก็จะได้
สวยจริงๆ
ใช้จิต สงบ
โอ้เป็นบุญตา
นะครับ ใช้ในการทำบุญที่รับหน้าได้
ที่ได้มากราบ
บุคคลใดได้ทำบุญก็ถือว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์ ต่อดวง
โหสวยจริงๆ
ให้ธุรกิจการงานของเรา ให้มีความเจริญก้าวหน้า ขึ้นไป ได้มีอุปสรรคมีปัญหาใดๆนะครับที่จะดำเนินวิถีชีวิตธุรกิจการงานของเรา ไม่ว่าเราจะเป็นข้าราชการ สอบตำรวจทหาร นายความอัยการหรือพยาบาล นักธุรการ ธุรการต่างๆทำงานเทศบาลทำงานรองทำงานเขตแขวง บุคลากรในสำนักงานต่างๆทั้งรัฐทั้งเอกชน นะครับก็จะได้ ไปนะครับ ขออนุโมทนาสาธุ